ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะตั้งชื่อหัวข้อว่า ก็มีสาระน่ารู้นะครับใน ปัญหาของผู้สูงอายุก็เรียงเป็นข้อๆสัก 4-5 ประเด็น ซึ่งอาจจะมีประโยชน์สำหรับ พวกเราด้วยนะครับ ปัญหาแรกที่จะเล่าให้ฟังสั้นๆก็คือ เรื่องของการมองเห็นนะครับในผู้สูงอายุ ก็มีข้อจำกัดเรื่องการมองเห็นอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะเป็นมาจาก ภาวะต้อกระจกนะครับ ต้อหินหรือว่า เส้นประสาท การมองเห็นเนี่ยเรื่องที่ตาเนี่ยมันเสื่อมจากเบาหวานอะไรก็ได้นะครับ แต่ที่สุดแล้วก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการมองเห็นแน่ๆอยู่แล้วนะครับ มันมีปัญหาอะไรล่ะ ถ้าเกิดว่ามองไม่ชัดนะครับ ก็คือเรื่องของ balance ของร่างกายหรือสมดุลของร่างกายไงครับ เราสังเกตว่าถ้าเกิดตาเรามองไม่ชัดเนี่ยนะครับ สายตาไม่ดีเนี่ย เวลาที่เราจะเดินจะก้าวข้ามสิ่งกีดขวาง ก้าวคือประตูนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าแสงไฟนะครับในพื้นทางเดินหรือมี ของเล่นเด็กๆนะครับที่อยู่ตามพื้นอะไรต่างๆมากีดขวางเนี่ยทำให้การเสียสมดุลของ การเดินนะครับของร่างกายก็ทำให้ มีโอกาสที่จะล้มได้นั่นเองนะครับ อีกทั้งการมองเห็นเนี่ยก็ทำให้สูญเสียความมั่นใจเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตระหนักถึงว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการมองเห็นแน่ๆเกือบทุกคนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เพิ่มความระมัดระวังเรื่องของ พื้นที่นะครับ เช่นจะเข้าห้องน้ำมันมีคือประตูหรือการข้าม เดินข้ามคือประตูต่างๆนะครับ หรือว่ามีสิ่งกีดขวางของเล่นเด็ก มีรถเด็กเล่นอะไรมีของที่ตกหล่นอยู่บนพื้นก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ ปัญหาที่2ที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆเลย แล้วก็ต้องเจอแน่ๆนะครับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุซึ่งอายุมากกว่า 65 ปีเนี่ยนะครับ จะเจอได้เกือบ 50% ของผู้สูงอายุเลยคือเรื่องของปัญหาการได้ยินครับ หูตึง หูหนวกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ลองเทียบกับตัวเองเป็นหลักว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องการ รับฟังเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้คุณภาพชีวิตเราเนี่ยลดลงอยู่แล้วล่ะนะครับ ทีนี้บางบ้านเนี่ยเขาก็ไปหาอุปกรณ์ที่ช่วยฟังอะครับมันเหน็บที่หูนะครับ สังเกตดูว่าผู้สูงอายุพวกนี้เขาจะมักจะปฏิเสธนะครับที่จะใส่ เพราะว่าอาจจะไม่มันจะมีเสียงวีรบกวนนะครับ เหมือนกับเป็นคลื่นเสียงความถี่ที่แปลกๆที่เขาไม่เคยได้ยินเนี่ยมันเพี้ยนไปจากที่ปกตินะครับ หรือว่าไม่ชอบอุปกรณ์ที่ต้องเหน็บไปที่หูซึ่งก็ไม่ชินนั่นเอง อันนี้ก็ต้องตระหนักเหมือนกันนะครับ อย่าไปเข้าใจว่าไม่ให้ความร่วมมือนะครับ เพราะว่ามันบางทีเราไม่ได้ใส่เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกของการที่เอาอะไรมาใส่ในหูที่เขาไม่ชินเนี่ย คลื่นความถี่ที่มีปัญหาเนี่ยนะครับก็เข้าปฏิเสธได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นหัวข้อหลักๆที่หมอจะบอกก็คือว่า ถ้าเราเอาผู้สูงอายุเนี่ยนะครับไปตรวจนะครับเขาเรียกว่าเป็นตรวจ กระแสไฟฟ้านะครับ ความเร็วของการนำกระแสไฟฟ้าของเส้นประสาทเนี่ย จะพบเลยว่าส่วนใหญ่เลยนะครับปลายประสาทเนี่ยจะเสื่อมในผู้สูงอายุ ปลายประสาทเสื่อมเนี่ยไม่ใช่ปลายประสาทอักเสบนะครับคือเสื่อมไปตามวัย เรานึกถึงว่ารากต้นไม้นะครับรากต้นไม้ที่เป็นรากฝอยๆเนี่ยไกลๆยิ่งไกลเนี่ยยิ่งแห้งเร็วนะครับ ก็เช่นเดียวกันกับเส้นประสาทของมนุษย์นี่แหละนะครับปลายเท้านะครับ ก็จะเสื่อมหัวแม่เท้าปลายนิ้วทุกนิ้วนะครับเสื่อมขึ้นมาเนี่ยจนถึงระดับถุงเท้าเราเลยนะครับก็คือทำให้หนาๆความรับรู้ความรู้สึก เช่นรู้สึกว่าเจ็บนะครับรู้สึกว่าร้อนรู้สึกว่าเย็นนะมีแผล นะครับแล้วก็ เวลาที่จะก้าวกระดกข้อเท้าขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาว่าเขาไม่สามารถที่จะทำตามที่เราสั่งให้กระดกข้อเท้าขึ้นลงเวลาเราจะก้าวอะไรประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับประกอบกับว่าอาจจะมีการฝ่อนะครับหรืออ่อนแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกระดกข้อเท้าเนี่ยก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า ปัญหาเส้นประสาทเสื่อมเนี่ยมันจะทำให้ ผู้สูงอายุเนี่ยล้มได้ง่ายกว่าปกติ ล้มได้ง่ายกว่าปกติเพราะฉะนั้นก็เวลาจะก้าวเดินเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องความสว่างของไฟเป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวนี้เรื่องปลายประสาทเสื่อมเนี่ยทำให้เกิดการเสียการทรงตัวมากๆเลยนะครับก็ทำให้ล้มได้ล้มปุ๊บกระดูกหักกระดูกร้าวขึ้นมาปัญหายาวเลยครับโดยเฉพาะกระดูกหักที่บริเวณข้อสะโพกนะครับ มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่หมอเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆนะครับในผู้สูงอายุก็คือเรื่องของภาวะกระดูกพรุนนะครับที่กระดูกสันหลังนะครับ ถ้ามีกระดูกพรุนเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดการยุบหรือหักเนี่ยเป็นไปได้มากเลยนะครับแม้กระทั่งบางทีไม่ได้มีเหตุผลเพียงพอที่ทำให้กระดูกยุบหรือกระดูกหักได้เนี่ย มันก็เป็นแล้วนะครับคือหลังจากที่มีร่องรอยว่ากระดูกยุบสันหลังยุบเนี่ยนะครับก็ให้นอนพักแหละนะครับในช่วงเวลาสั้นๆแต่หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ย สิ่งที่ห้ามเลยนะครับห้ามในการออกกำลังในผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังพรุนเนี่ยคือห้ามออกกำลังแบบงอตัว ห้ามงอตัวเด็ดขาดเลยเช่น ยืนแล้วยกของก้มยกของนะครับ คืออะไรก็ตามที่มีการงอตัวนะครับในท่า นอนหงายดึงเข่าชิดอกอันนี้คืองอตัวนะครับนอนหมอนสูงคือตัวก็งอหรือนั่งกับพื้นตัวก็งอเพราะการงอมากๆเนี่ยอาจจะทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยยุบขึ้นไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดลที่หมอกำลังจะบอกใช่ไหมครับ กระดูกสันหลังยุบเนี่ย อันนี้คือด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหลังของกระดูกสันหลัง ทีนี้ถ้าเรางอตัวมากๆโน้มมาหน้าเนี่ยนะครับ ส่วนที่เป็นกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะมีโอกาสยุบได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการก้มนะครับ ออกกำลังกายที่มีการงอตัวมากๆเนี่ยไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับ สุดท้ายครับ หัวข้อสุดท้ายก็สำคัญไม่แพ้กันในสาระน่ารู้ในผู้สูงอายุก็คือเรื่องของปัสสาวะเล็ดลาดนะครับ ปัสสาวะเล็ดลาดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราประเมินให้ดีๆเนี่ยมันจะมีสาเหตุอยู่หลายๆอย่าง แต่สิ่งที่หมอจะให้เราตระหนักมากๆเลยนะครับ ก็คือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ นะครับ สมมติว่าเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือขัดเบาเนี่ยเราก็จะมาหาหมอแล้วก็อธิบายให้หมอฟังว่าเรารู้สึกปวดท้องหน่วงๆนะฉี่ไม่สุดฉี่กระปริบกระปรอยเดี๋ยวฉี่เดี๋ยวฉี่อะไรอย่างเงี้ยในบางครั้งเนี่ยเราจะฉี่เป็นเลือดนะครับอันนี้ติดเชื้อชัดเจนแต่ในผู้สูงอายุเนี่ยครับถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีอาการเลยนะครับไม่มีอาการเลยคือ ติดเชื้อเฉยๆแต่ก็ไม่ได้มีอาการไม่มีอาการคอมเพลนว่าปวดแสบปวดร้อนไม่มีไข้ไม่มีกระปริบกระปรอยไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้อาการเนี่ยอาจจะไม่ตรงไปตรงมาตามตำรานะครับเพราะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าให้ระวังนะครับถ้า มีปัญหาว่าเอ๊ะทำไมหมู่นี้ผู้สูงอายุฉี่ราดฉี่บ่อยจังเลยใช้แพมเพิร์สมากกว่าปกติเนี่ยก็ต้องไปหาหมอเลยอาจจะมีปัญหาเรื่องการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่หมอแนะนำก็คือว่าเวลาที่ผู้สูงอายุเนี่ยเข้าห้องน้ำถ่ายอุจจาระเนี่ยนะครับก็ระวังการใช้ฉีดน้ำหรือล้างน้ำเนี่ยอึเนี่ยนะครับสามารถที่กระเด็นไปที่รูเปิดของทางเดินปัสสาวะรูฉี่ได้ก็ทำให้ปนเปื้อนได้นะครับยังไงก็แนะนำให้ใช้กระดาษเช็ดเป็นทิชชู่เปียกอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เชื้อแบคทีเรียที่ติดในทางเดินปัสสาวะเนี่ยคือเชื้อที่มาจาก อุจจาระปนเปื้อนนั่นเองนะครับแต่ก็มีเหตุอื่นนะครับที่ว่ากลั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือฉี่บ่อยๆเนี่ยนะครับก็คือ ผู้ป่วยผู้สูงอายุเนี่ยไม่สามารถจะสื่อสารว่าฉันปวดฉี่นะหรือว่าเดินไปเข้าห้องน้ำไม่ทันอันนี้ก็ทำให้ฉี่ได้บ่อยนั่นเองนะครับการสับสนหรือภาวะสภาพทางจิตนะครับก็ทำให้กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ได้เช่นเดียวกัน ประเด็นสุดท้ายนะครับที่ทำให้ปัสสาวะออกบ่อยแล้วก็ฉี่บ่อยก็คือการได้ยาขับปัสสาวะเพื่อลดความดันอันนี้ต้องระวังเลยนะครับอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ว่าเอ๊ะกินยาตัวนี้แล้วขับฉี่แล้วเนี่ยทำไมฉี่บ่อยจังอันนะหมออาจจะพิจารณาปรับยาให้นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นสาระที่ควรจะรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้เราได้มีประสิทธิภาพในการดูแลผู้สูงอายุได้ดีขึ้นนะครับ